เริ่มใหม่
แน็กเบฟเอาดีไอโอ้โหเดี๋ยวโดนยิงทำไงเนี่ย
คุณจะโดนพี่มีนาต่อยไหมเนี่ย
ขอร้องแหละเร็วๆเลยนะจ้าวันนี้จริง
ถูกต้อง
ถ้ามีหลิวแน็กเบฟข้าจะโดนทุบไหม อ่ะมาอาจจะเกิดขึ้นได้
เอาเล ยเอาเลย
เออมีคนนอยอ่ะ
มีคนโกรธแล้วหนึ่ง
เหมือนมีคนนอยอ่ะ
ไม่ได้น้อยพูดจริง
หลิวกำลังกดตุ่มโกรธอยู่นะคะ
ๆเราเป็นคนใจกว้าง
กดปุ่มนี่คันไหม
แล้ว
เขาบอกว่าไผ่หลิวกัดฟันพูดกัดไหม
ใครกัดฟันพูดอ่ะ
กัดลิ้นพูดคนข้างหลังนี้กันอีกแล้วเออเริ่มไม่โอเคแล้ว
เป็นเรื่องใหญ่
อะไรจะให้ไปงงงิ้งอยู่หน้าจอเหรอ
เออวันนี้จะเป็นเบฟหลิวแล้วนะอะไร
ไปเรื่อยละ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เดี๋ยวพี่มีนามาต่อยเราทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ เออทุกคนสอนอเท่ากับสมบัติของชาติ
เออ
รู้สึกดึกดำบรรพ์มากเลยอ่ะ
สอนอแสนดีของหนูเว้ยเขามีเจ้าของแล้วอย่าไปยุ่งกับเขา
ของหนูไม่ได้นะ
สอนอเอาสมบัติของไผ่หลิวจบ ก็จบ แล้วจะเถียงอะไรก็ไม่ต้องเถียง ก็นั่งเฉยๆเนี่ย เร็วๆทุกคนอันนี้เมนมันค้าง
ไม่ได้เป็นสมบัติของใครค่ะ เป็นคนเนาะไม่ใช่สิ่งของ
เออ
แรงอ่ะ
อะไรอะอยู่ดีเขาก็เหวี่ยง
เออเหวี่ยงอะไรเนี่ย
แต่ว่าต่อยหน้าแตก
เอาดี
จะต่อยอีกแล้วจะต่อย
ๆพูดเพชรลี